ฮัลโหลฮัลโหลเจนนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ มาซ้อมเต้นเหรอ
วันนี้เจนนี่มาซ้อมเต้นค่ะ
อ่ะแล้วมาซ้อมเต้นแล้วนี่ดังทำอะไรอยู่อ่ะโอ้เหรอ
ก็ เช็คเรตติ้งตัวเองนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยคนเข้ามาดู janiesecret กี่คนแล้วโหนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนแล้วค่ะ
แล้วแล้วนี่
เยอะจริงๆ ดูสิคะ
เรตติ้งสูงมากนี่ตอน
เรตติ้งสูงมากไม่ได้คิดว่าคนจะเข้ามาเยอะขนาดนี้ วันแรกเจนี่เข้าไปนี่แบบว่าหมื่นคนนี่ตอนนี้จะห้าหมื่นคนแล้วค่ะ
ตอบคำถามได้ทันไหมคะเนี่ย
ตอบคำถามแทบไม่ทันเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างคืออย่าว่าแต่แฟนๆทุกคนรอคอยวันที่ ยี่สิบสอง เจนนี่เองเจนนี่ตื่นเต้นเลยค่ะว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยในกล่องม่วงเนี่ยอยากจะเปิดให้แฟนๆรู้แล้วค่ะว่าในกล่องม่วงเนี่ยมีอะไร เพราะทุกคนเนี่ยถามในทวีตเยอะมากว่าในกล่องสีม่วงเนี่ยมีอะไร แต่ว่าไม่สามารถตอบได้ตอนนี้นะคะมันเป็นความลับ janiesecret
ไอมีมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆ janiesecret ไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเรื่อยๆทุกๆวันด้วยนะคะว่า janiesecret ดอท คอม เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เพราะว่านอกจากจะมีความสวยความงามยังยังอัปเดตงานของเจนี่ทุกๆวันด้วยนะคะ ว่าแต่ละวันหนึ่งเจนี่ทำอะไรบ้าง โอ้โห ทุกทุกก้าวทุกเคลื่อนไหวจริงๆค่ะว่าเจนี่ทำอะไรไม่ว่าเจนี่จะทำจะกินข้าวจะไปทำงานจะ เอาเป็นว่าทุกวินาทีจริงๆอะค่ะอัปเดตความเคลื่อนไหวของเจนี่เนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะเจนนี่เจนนี่คลิกไลค์ให้ดูหน่อยได้ไหมแฟนๆ
โอ้โห นี่คลิก
แล้วตัวจริงคลิกไลค์คลิกไลค์
นี่นี่คลิกจนแฮงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ จะคลิกไลค์ คลิก love เลยได้ไหมคะก็มีคนพูดมาเยอะมาก
แหม ต้องคลิก love นะคะ
อ่ะคลิกไลค์ค่ะ เย
อ่าตัวตัวจริงกับในในนี้นี่คนไหนสู้ได้มากกว่า
้ ไม่กล้าสู้คนข้างในค่ะ
แหมขอบคุณเจนนี่มากเลยนะคะ
ของเขาดีจริงของเขาดีจริงค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ